ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ แทนดินด่วนเมืองอุดร วันนี้พามากู้รถหกล้อครับ รถเสียทอฟฟี่ ครับ ครับ ออกงานครั้งแรกเลยครับ สิบสองล้อไล่เบาผม โชว์พลัง ครับ พี่รถยกเขาบอกว่า ให้ตักดินออกก่อน ตรงไหนมันเสียหายครับไอ้ทางนี้มันเสีย
นี่นี่นี่ช่อง
โอ้มันทะลุเลยบ่
ทะลุเลย
อืม
ไปเลย
อืม โอ้เสียดายเนาะลูกร่างรถนี่จบเกมเลย <laughs> เขาใครอยู่ดอกเป็นอยู่ใกล้บ้านอยู่ มันไปเป็นไกลก็นี่ตาย <laughs> ตอนแรกผมว่าจะไปซื้อของไงเมื่อนี้ว่าจะไป ว่าจะไป ร้าน กาฬสินธุ์ที่ผมว่าแล้วว่าจะโทรหาไอ้ไปน้ำผมว่าไปเบิ่งเครื่อง โอ้รถยกไหมเจ้าเลยวะ
ยิ้มว่าได้มันโลนยก
<laughs> อืม ครับ อีซูซุล็อกกี้ครับรถยกคันนี้
รถเห็นรถตัวไปรถมันเป็นอย่างอีก
ครับ ครับ ครับมาดูวิธีการ คล้องโซ่ครับ ครับ ถอดกันชนหน้าเข้าจุดแข็งแรง นะศึกษาไว้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันอืม ครับ มันคำ อ่า เอกเอกเอก อืม พอพอ เอาย้อนลงอีกไอ้ย้อนลงอีก ครับมาดูครับวิธีการยก อืม อืม จักแรงไงขั้นเนี่ยร้อยเก้าหาบ่ครับ
ครับประมาณนั้นครับ
ฟังเสียงเคียงทอก็ดังม่วนดีนะ ดูครับ โอ้สวยงามเนอะรถเพื่อนเนี่ย มีเฮียบด้วย เครื่อง อ๋อ หก บี จี ครับ ร้อยเจ็ดห้า อืม อ๋อปั๊มมันแยกเป็น วินลอกครับ วินเกียร์ฝากเลยไม่ใช่วินไฮดรอลิก
เอาข้ามไปดี
อืม
นี่มอเตอร์เสีย น้ำซาในเคยถอยค่าเบรกน้อยนึง ถ้าเขาปล่อยเขาไปขึ้นไปถึงจุดมันก็อยู่ มันว่าท่านแลนออกก่อน
อืมอืมอืม
หลากรถว่าก็จะดึงแง่ง มันข้ามเราของกันลากเข้าไปตลาดพันต่ำตึม
แต่มาพุ่นแล้วมีคนบอก
อืม
ไม่รู้ผมไม่ค่อยรู้แล้ว
แผนกท่านผู้ชมมาเจอกับทางพี่เบิ้งเป็นนี่เจอ
แม่ลูกน้องไปนั่งกับพวกคนเดียว
แม่
ครับ
ซื้อบัญชีแทนยังหรอ
ครับ ครับอ่ามาดูต่อโชว์อ่าเสียท็อปทำเองนะครับเจ้าของรถ อยากกลับบ้านแล้วอยู่หลายวันแล้วครับอยู่ที่นี่
อ๋อ ทำแบบนี้แบบนี้
อืม เอาไม่เคยเห็นกับเบิ้งออเดอร์วันนี้เขาเจ้าเฮ็ดจังใด ครับโอ้ลุงไปทางคุณบ่ครับ
เนี่ยแบบผมไม่เลย
จะไป โอ้เอาถาก่อนก็สั่น
ขาข้าวนึงขาข้าวนึงเขาเดียวกันนี่ละ
ให้เขาเจ้า พาลูกชายหลากลับบ้านก่อน
หลายมือแล้ว
หลายมื้อแล้ว
ใช่นอนตากฝนโดนแล้ว
<laughs> เลยสิเป็นแนวใหม่กันบ่
ว่าจะได้ซื้อ
คิดฮอดบ้านแล้ว งาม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  รถยกเพิ่นนี่งามจริงล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้า
ว่าไปนั่งไม่เจอ
ครับอ๋อ ยกแล้วครับยกแล้วยกแล้ว เข้าท่าไป ผมคิดอยากได้นานแล้วครับรถยกแบบนี้อ่ะแต่ยังไม่มีทุน แม่ผมก็ถามย้ำมันแหละ ซื้อมาจะไปยกอะไร
ไปยังหน่อย
ครับ ก็มายกอย่างนี้แหละครับ ไม่รับจ้างครับยกแต่รถทีมงานตัวเองนี่แหละ
จ้าง จ้าง
อ่าขอแก้ไขใหม่ครับ ไม่ได้ระดับ เรียบร้อยครับไอ้ไอ้หน้าดำไส้แตกไปแล้ว เสียท็อปบอกว่าเปลี่ยนครับ จาก หก บี บี เป็น เอช โอ หก เอช โอ หก ซี เจ็ด ซี อืมเครื่องตัวไม่เป็นหกหรือเจ็ดไอ้ เอช โอ หกซี
เฮดโอหกสี่
โอ้หก ซี เทอร์โบร้อยเก้า
เทอร์โบ ร้อย
อืมคันเป็นเจ็ด ซี นี่เป็นสองสามศูนย์
บอดิเจสซี่ก็
เจ็ด ซีเทอร์โบ
ร้อยแปดห้าฟ้าดำก็ร้อยเก้าห้า
เออ บ่เจ็ด ดี เทอร์โบบ่ฮะเจ็ด ดี เทอร์โบเป็นสองร้อยกว่า
แม่
แต่คงบ่ปานนั้นดอกร้อยเก้าห้านี่ก็เหลือทนละเอาไงไรมันสิขาดเครื่อง <laughs> ไงไรเปลืองกำลังซื่อ
เดี๋ยวเนาะมันบ่ ต้องมาตก
โอ้เสียรถพญาตองตัวนี้เคียงหน่อยก็มูบัดเนี่ย
โอ้ไม่ต้องเยี่ยงหน่อยก็แห้งมาหมูนะ
เออเคียงหน่อยกับไปมันเขาได้อยู่เด้อบ่ตั้งแต่เปลี่ยนเกียร์มาเนี่ยแต่สมัยตะกี้เกียร์เดิมนี่ว่าไว้ <laughs> ไปขวางลำมูละงางไงว่าเขาจะได้ไปก็ไม่ได้ไปวะ
สู้กัน
ไปล้มรัดมูไว้
เนี่ย
อืมครับอ้าวไปละวันนี้
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนเกียร์บ่เปลี่ยนหยังบ่หายเนาะรถนี่เนาะ
โอ้ยเวียนบ่ได้ครับรถบ่ได้รอบนี่บ่เป็นตะขี้
รอบบ่ได้
จริงเดี๋ยว
อืมเปลี่ยนเครื่องแล้วบัดนี้ก็ต้องเปลี่ยนเบรกตัวรถคันนี้จะได้ใส่ที่ฟรีนำเขาหั่นตั่ว
มาพร้อมเลย
แม่นซื้อมายกชุดเลยครับคันได้จบปานนั้นล่ะ
แท่น แท่นชุดที่สี่พอได้
ที่ฟรีผมได้มาหมื่นหนึ่งครับ แต่ว่ามีแป้นเนี่ยคันมีแป้นก็สิว่าหมื่นนิด
เขาได้ปรับแล้วเขาขาดสุดบ่
แม่นครับโทรสั่งเอาเลยเดี๋ยวผมหาซอย
เออไอ้แท่น
เห็นล่าสุดเห็นเมกาสามพันหาหนึ่งเมกาซีรีส์
ไอ้แท่นจัดเลยเด้อ
ครับเดี๋ยวผมหาให้อันถึกๆเพราะว่าผมเห็นหลายอยู่ครับโอ้มีเสียบสันที่สองความเฮ็ดดีเว้ย
อืมอืม
ได้เกียร์ไปไหม
อืม
กดเกียร์แล้วครับเดี๋ยวจะไปถอดเข้าข้างนอก
บ่บ่บ่อย่าอย่าว่างครับ
ข้างยังไงวะ
เพราะว่าเมื่อนั้นได้ถึงดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันบอลอยเปอร์เซ็นต์เกียร์แตกเนี่ย
อืมเป็นแนวใหม่เนี่ยถอดเผ้าคางถอดนี่เพื่อความ
แม่น บ่ยังดอกเกียร์ก็ได้มาใหม่อยู่
เดี๋ยวผมจะไปถอดข้างนอกครับเผากลางเออเผากลางผมจะไปถอดเผาอยู่ครับ
ครับ ครับ
นี่รถเฟอร์เขาให้เกียร์มานำอยู่
นี่
อืมเขาให้เกียร์ไม่ยี่ดอก <laughs> สด
อุดรมาอุดรได้มาอูรถทั่ว อ่า
เสียทอดว่าจะเฮ็ดบาปผมร้ายว่ะ
ทั่วหน้าหน้าหน้า
จงไว้เป็นอะไรด้วยวะอิหยังก็สิห่างกับวัฒนแนวรถว่ะ
ผมยกรถก็ได้ครับ
มาทางอูรถทั่ว
ครับอ่ะไปครับในเวลาออกเดินทางกลับบ้านกันโอ้ ครับ